สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก็หลังเราห่างหายกันไปนานพอสมควร นานมากนะฮะเนื่องจากว่าเราก็มีภารกิจ แต่ละคนนะครับที่จะต้องรับผิดชอบตัวเอง วันนี้หลายๆคนบอกว่า พรรคเพื่อไทยกำลังจะเพลี่ยงพล้ำฟังจากไหนฟังจาก ฟังจากนักวิชากูนักวิชาเกินนักวิชาการ นักวิชากูเกินการพวกนี้คืออะไรครับ กูเกินการพวกนี้คือฝ่ายตรงข้ามของเพื่อไทยทั้งหมด จึงเชิญคนที่เกลียดชังทักษิณเกลียดเพื่อไทยเพราะไม่ได้ย้อนกลับเข้ามาอยู่ในพรรคเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยไม่รับ หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ และแม้กระทั่ง สื่อมวลชนที่จ่ออยู่หน้าทีวี จ่ออยู่หน้าจอ นะครับเอียงทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครตรงไปตรงมาหรอกครับ ผมเอง ผมเองยังเอียงเอียงตรงไหนครับผมเอียงในมุมที่มันถูกต้อง เอาวันนี้ถ้าเพื่อไทยทำไม่ถูกผมก็ว่านะ ผมก็ว่าเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่กำลังเป็นไปที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าวันนี้นายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินเนี่ย กำลัง จะถูกล้มกระดานทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนขั้ว เจ้าชายชี้ชัดเลยว่า ไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ถ้าเรามองแค่นี้ มองว่าโอ้ตามสถานการณ์นักวิชาการนักชีวเกินกูอะไรพวกนี้พวกที่เกลียดทักษิณออกมาพูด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 เนี่ยฮะ ผมไม่ให้ราคานะจริงๆนะ โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่เพื่อไทยแล้วมาใส่ร้ายป้ายสีเพื่อไทย ชี้นำ ว่าเพื่อไทยจะต้องโดนอย่างนี้ทักษิณจะต้องโดนอย่างนี้เป็นอย่างนั้นจะต้องลงดาบเป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างสวสี่สิบคนเนี่ยที่ออกมา ผมก็ยังเคยพูดนะครับว่าสวสี่สิบคนเนี่ยมันไม่ได้ครบทั้งสี่สิบคนหรอก มันอ้างตัวเลขเท่านั้นเองมีอยู่เจ้าเดิมๆหน้าเก่าๆที่รู้กันอยู่ ไม่เกินห้าคนเท่านั้นเองที่มันเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่ในนั้น นะครับ คำว่าสวเนี่ยคุณเป็น เป็นใคร คุณเป็นสมาชิกวุฒิสภามันต้องต้องมาจากการเลือกตั้งแต่พวกคุณนี่มาจากการลากตั้งในยุคของรัฐประหาร ไม่มีสิทธิ์ที่จะมานั่ง ตัดสินว่าคนนี้ต้องเป็นนายกเป็นนู่นนี่นั่นคุณเป็น สภาบนสสเขามีหน้าที่ทำ หน้าที่ของเขาเป็นตัวแทนตั้งแต่ลากยากขึ้นมานู่นนี่นั่นเป็นสภาล่าง ที่จะยื่นอะไรต่ออะไรเสร็จแล้ว ก็ต้องไปถามความเห็นจากสภาบนอีกทีหนึ่งว่า เห็นด้วยหรือไม่ คุณมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านติงได้ไม่เห็นด้วยนะไม่นู่นนี่นั่น ไม่ใช่คุณมาชี้นำสวในอดีตที่มีเกียรติในสภานี่นะครับที่มาจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่งมีจากการคัดสรรส่วนหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้หน้าด้านตึงตังแบบทุลังทุเลอย่างนี้ อันนี้มาจากกลุ่มไหน มาจากกลุ่มไหนรู้ทั้งนั้นแหละครับมีนกหวีดติดคออยู่เปล่านะครับ มีกปปสในปอกคอหรือเปล่า มีพวกไหนอีกพวกโหนอยู่หรือเปล่า ที่จ้องจะล้มกระดานนู่นนี้นั่นไปพูดกันไปหมดเลยว่าทักษิณวันนี้ไม่รอด เจ้าชายชี้ชัดเลยว่า ถ้าทักษิณ ไม่รอด ทักษิณไม่กล้าเดินสาย ถ้าทักษิณ กล้าเดินสายก็แสดงว่าทักษิณ คือคนจริงและเป็นคนที่ปฏิบัติจริงและรู้จริง สิบกว่าปีที่ผ่านมาพวกคุณไปอยู่ไหนทำไมไม่รู้ ทักษิณไม่ได้เข้าประเทศนะครับแต่พวกคุณยังกลัวทักษิณ ทักษิณขยับตัวนิดนึงขยับปากนิดนึงส่งเสียงนิดเดียวอยู่ต่างประเทศพวกคุณยังดิ้นแทบตายนะฮะ เป็นไส้เดือนเกลือกขี้เถ้าเลยนะ ทำไมเกลียดเขาขนาดนั้นเลยเหรอเกลียดเพราะอะไร อิจฉาหรือเปล่า แต่วันนี้คุณบอกว่า กำลังจะกระตุก ขา นายกเศรษฐาทวีสินเพื่อเปลี่ยนขั้วไม่มีทาง ไม่มีทาง ด้วยเหตุผลกลใดผมไม่ตอบหรอกพวกนักวิชากูนักวิชาเกินเขาพูดกันไปหมดแล้ววันนี้ผมพูดในนามของผมแล้วกันผมพูดในมุมของผมนะฮะ ผมขี้เกียจไปนั่งอธิบายว่าอยู่มาตราข้อนั้นเป็นมาตราข้อนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟังหรอกส่วนใหญ่มักจะฟังสรุปเลยว่า ล้มหรือไม่ล้ม ผมชี้ไปเลยว่าไม่ล้ม รัฐบาลนี้ไม่มีปัญหา นะเอาแค่นี้ก่อน นายกเศรษฐายังทำหน้าที่ต่อไปครับ พิชิตชื่นบานลาออกก็ส่วนพิชิตนะฮะ งานนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวตัดสินกันดูจากกฤษฎีกาถึงมันจะงอนแง่นนู่นนี้นั่นก็แล้วแต่นะครับ ราคา คะแนนหมิ่นเหม่ครับสี่ต่อห้าใช่ไหมห้าต่อสี่ใช่ไหม ไม่มีปัญหาหรอกชี้ชัดอยู่ต่อทำงานต่อไปครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ